สวัสดีครับเพื่อนครับคลิปนี้พี่ยามจัดให้ตามที่มีคนถามมาว่าในกระเป๋าเครื่องมือของพี่ยามเนี่ยเวลาเข้าสวนมีอะไรบ้างปกติเวลาพี่ยามเข้าสวนก็จะมีกระเป๋า ที่เป็นกระเป๋าใส่รองเท้าที่เอามาดัดแปลงเป็นกระเป๋าใส่เครื่องมือ แล้วก็จะมีเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่เห็นข้างหน้านี่แหละที่เอาเข้าไปในสวนด้วย ดูมันมีหลายชิ้นมากเลยนะ แต่จริงๆแล้วก็เรียงตามลำดับก็ใช้งานทุกชิ้น อันนี้ใช้งานมากหน่อยอันหลังๆนี่ใช้งานน้อยหน่อย เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลยมีอะไรบ้าง คู่แรก อันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรกิ่งที่พยายามใช้ อันนี้ที่ประจำนะก็เป็นของ Felco กับอันนี้เป็น ทรงเดียว Okatsune แต่มันไม่ใช่ยี่ห้ออะไร เป็นของญี่ปุ่นมือสอง อันนี้นะครับสองอันนี้ ตัดแต่งกิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัดจริงตัดเล่น ตัดนุกๆ ตัดจริงจังเอาอยู่ครับประสิทธิภาพดี ต่อไปเลื่อย สำหรับเลื่อยกิ่งไม้กรณีที่มันใหญ่มากกว่ากรรไกรตัดกิ่งจะเอาอยู่ อย่างเช่นกิ่งประมาณ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว หรือว่า 4 นิ้วเนี่ย เอาอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะไม้สดนะ จัดการได้เลย อันนี้เป็นเลื่อยของ AIS ความยาวใบก็อยู่ประมาณ 220 มิล อันนี้ 240 มิล เลื่อยเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้มีหลายยี่ห้อให้เลือกราคาตั้งแต่ 300 ถึงเป็นพัน ของพี่ยามมักจะเลือกของที่มันอาจจะแพงหน่อยนึง เพราะว่าเราเน้นที่ประสิทธิภาพ แล้วก็ความสะดวกสบายในการใช้งาน อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแรง ใช้ของไม่ดีมันไม่คม ใช้ของไม่ดีมันก็คมแล้วก็ตัดได้ดี อันนี้สำคัญเหมือนกัน เอาไว้สำหรับงานซ่อมเครื่อง งานซ่อมไฟฟ้าอะไรต่างๆ แคะแตะแงะตัด หมุนขัน มันก็คือคีมเอง ก็จะเป็นคีมปากรวม บางคนเรียกคีมปาก จระเข้นะ คีมปากรวมก็มี สำหรับหมุนขัน ตัดหนีบบีบ จับ แคะแตะ อันนี้เป็นคีมปากเฉียงสำหรับตัดพวกสายไฟสองอันนี้ ถ้าเกิดเลือกได้อันเดียวเป็นปากรวมครับ ถ้าเกิดมีได้สองอันก็ เอาไปทั้งคู่เลยก็ได้ ต่อไปไอเทมนี้ สำคัญไม่แพ้ ขาดแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจเลย ก็คือไขควง ไขควงครับ ถ้าเกิดมีได้อันเดียวนะ ให้เลือกเป็นไขควง ด้ามสลับ ฝั่งหนึ่งปาก แบน อีกฝั่งหนึ่งปากแฉก เบอร์เนี่ยนะครับ ก็เกิดเป็นปากแบนก็เป็นประมาณ6 มิล ปากแฉกก็ประมาณเบอร์2 เพราะปกติไอ้น็อตที่เราขันเนี่ยมันเบอร์ 1 2 3 ใช่ไหม มีเบอร์2ไว้เนี่ย อย่างน้อยมันก็คุมทั้ง1ทั้ง3ได้ เวลาใช้งานนะครับ เอาเป็นปาก แฉกใช้งานเป็นหลัก แต่มันก็ต้องมีปากแบนไว้ด้วย ถ้ามีอย่างนั้นเอาด้ามสลับ แล้วก็เลือกด้ามที่เป็นด้ามลูกบอลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเลือกได้นะ หาเลือกที่เป็นลูกบอลราคาแพงหน่อยนึงพวกไขควงด้ามบอลเนี่ย เพราะว่า โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อที่เขาเป็นที่รู้จักอะ Vessel SunFlag Anex พวกนั้นนะของญี่ปุ่นนะประสิทธิภาพดีครับ อย่าไปเลือกของที่มันคุณภาพไม่ค่อยดีนะไขควงเนี่ยคุณภาพไม่ดีเนี่ย ปลายมันเนี่ย มันใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดให้ดีนะเอาปลายที่มันเป็นปลายที่เป็นแม่เหล็กอ่ะ อันนี้ก็เป็นของ Vessel ตัวนี้นี่เป็นไขควงรับงานหนักเลย ปลายแข็งมากเลย ตัว ด้ามมี เป็นเรียกว่าไขควงแกนทะลุอะไขควงด้ามตอก อันนี้ไม่ลื่นด้วย ใช้งาน ขันแล้วออกแน่นอน ต่อมาเป็น2คู่หู ต่างลักษณะต่างวัย อันหนึ่งคีมคอม้า อันหนึ่งเป็นประแจเลื่อน จริงๆแล้วพวกคีมเนี่ยก็ใช้ในการจับ ในการยึดในการขัน นะครับ คีมคอม้าใช้กับงาน ระบบน้ำก็เรียกอันนี้ก็เรียกว่าเป็นระบบน้ำลูกประปา ส่วน ประแจเลื่อน ใช้แทนปากตายในการขันพวกน็อตหัวหกเหลี่ยมตำแหน่งปลายเปิดเนี่ย มีไว้ใช้ แต่ก็มีเหมือนกันบางทีใช้คู่กันอย่างเช่นเวลาเราขันท่อที่ เป็น ต้องกันไม่ให้มัน หมุนตามอ่ะได้เหมือนกัน อันนี้ไว้กันเหนียว ก็คือชุดไขควงพกพาของกอริลลากิฟของบอนโดฮัทอันนี้หัวค่อนข้างจะแข็งดีเหมือนกัน สุดท้าย อันนี้ มีดเอาไว้ตัดเชือก ตัดฟันกิ่งไม้เล็กหรือว่า ตัดทุเรียนได้เหมือนกัน พวกมีดเนี่ยต้อง ระวังเรื่องของความคมมันอาจจะแบบว่าบาดเราได้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะใช้มีดนะแนะนำให้ เลือกที่มันมีปลอก ไว้ป้องกันทั้งกันคมมีดไปโดน เครื่องมือช่างอื่นมาทำให้มันร่อย หรือว่าเอาไว้กันไม่ให้มันบาดมือเรา สุดท้ายละอันนี้ ตลับเมตรเอาไว้ในการวัด จำเป็นต้องใช้ อันนี้2ตัวเป็นอุปกรณ์สิ้นเปลืองเทปพันสายไฟกับเทปพันกาว อันนี้ติดกระเป๋าไว้ งานจบครับ ก็จบนะครับสำหรับรีวิวเครื่องมือที่ใช้ประจำกระเป๋าเอาติดเข้าสวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ